ถูกอ่ะ เออ เออตัวละห้าแสนเอง เขาไปตีคอคนเดียวตอนเมื่อเช้าแต่เขาจำทางได้แล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับนาตาเซเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะมา เราทำสกุชชี
อืมตอนแรกจำไม่ได้ต้องให้บอส่พาไป
กันนะคะ
แต่มาตอนเนี้ยเขาแทบจะจำทางเขาได้ละ
โอ้ยอะไรมันมา ค่ะคือกล่องใส่สกุชชี่ค่ะแล้วเอาวางไว้
แต่ปกติระหว่างทางที่เขาไปตีคอใช่ปะเขาก็จะแวะเก็บเขาก็จะแวะเก็บแวะเก็บอะไรด้วย
ต่อไปอุปกรณ์ที่เราใช้คือ กรรไกร สกอตเทป
ไดมอนด์ไงมันมีโอกาสเกิดนะในคอ
แล้วก็แป๊บนึงนะคะขอ รอสักครู่นะคะเดี๋ยว ไปหยิบกระดาษก่อนนะคะ
นี่ เอ้ย
อ่าตอนนี้เรามาแล้วนะคะต่อไปคือ
อืม
กระดาษแผ่นอะไรก็ได้นะคะคืออย่างไรก็ได้
คนเสกได้
เราจะวางไว้ตรงพื้นแบบนี้
รอ
อ่าเห็นไหมคะโอเคนะ อ่าได้แล้ว
เสียงคอเสียงคอมันแบบอะมันแบบยังไงวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะคะทุกคน
ทำไมอ่ะ
ไอ้กล้องถ่ายมันอยู่ไหน กล้องถ่ายกล้องถ่ายอยู่นี่
เราชอบอันนี้มากกว่า
กล้องถ่ายไม่มีหรอก
คอมันโคตรกากเลยตีก็ช้า
กล้องถ่ายก็ งั้นเราก็ต้องใช้ถ่ายนะ
คอแปลงร่างได้ด้วยเหรอวะ
ไปละ
เดี๋ยวก่อน
เจ๊
บอสขุดอย่างไวเลย เฮ้ยทำไมคลิปทำไมไดมอนด์มันเป็นอย่างนี้วะ
ตอนนี้นะคะมีคนบุกมาที่ฐานของเราแล้วนะคะอ่ะไม่เป็นไรค่ะนั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะ
บอสเสกคอได้อีกปะ ไม่เป็นไร ไปตีบาฮากันต่อ
อ่ะ เราก็จะใช้เสอันนี้
โอ้ โอ้โห
แล้วเราก็จะวาด วาดอะไรดี
เฮ้ย มาเพื่ออะไรอ่ะ
วาดอะไรดี ของเล่นหรือหนังสือ อ่าเราก็จะวาดสี่เหลี่ยม
จะรอมันจะรออ่ะโคตรน่าเกลียดเลย
เนี่ย ได้ก่อน มองเห็นปะนี่ ให้ดูชัดเลยเห็นไหมไม่เห็นก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่มีกล้อง มา ไอแพดเซนี่กล้องปะ ไม่มี กล้องที่ กล้องถ่ายแชะแชะ ไม่มีไม่มีกล้อง เออนี่ อ่ามาแล้วเขาจะแคสกัน เห็นพวกเราไหม อ่าเห็นฉันไหม โอ้ยมันยากลำบากเหลือเกินเนี่ย
แอลฮ่า
โอเคเราก็จะวาดสี่เหลี่ยมก่อนนะ
มามาบอสมาบอสมามามา โอ้
สี่เหลี่ยมอย่างนี้
มาว่าเดี๋ยวต้องออกไปซัก
เวรกรรมตามสนอง
โอเคนะดาดาดา แล้วก็จะวาดอะไร
เขา เขาเขาเขาไปบ้านเขาก่อนเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันต้องใช้อะไรในการค้าไหมบอสไปรอที่นี่เลย
วาดอะไรดี
บอ
วาดลาบูบู
งั้นเดี๋ยวผมว้าไปบ้านคุณอย่าเพิ่ง
ลาบูบู
เออบอสบอสอย่าเพิ่งว้านะ
ลาบูบูมาการอง วาดยังไงวาดไม่เป็น
เดี๋ยวผมไปบ้านก่อน
วาดไม่เป็น โอ้ยอยากปุ๊บปั๊บ นี่อย่างนี้ อย่าบูบู ก็เอาตั้งไว้อย่างนี้เลย
ผมต้องการ stone ก้อนหนึ่งแล้วโบก่อน
ตั้ง แล้วเราก็จะว่า
ร้อยอันโอเคเดี๋ยวผมว้าไปบ้านคุณบอส
สวัสดีครับ ได้ โอ้ย
ไม่ได้เข้าบ้านตัวเองเลย
จะตั้งไหนนั่นแหละพอ โอเค เราไปไหนนะ เป๊ะบอก
เอา มาจากไหนเยอะแยะวะ เอามาจากไหนตั้งเยอะตั้งแยะวะอุ้ยบ้านบอสมีการอัปเกรดนะโอ้โห
อึ๊บ
ฟาร์มอะไรกันครับเนี่ย
ชึบ ชึบ
ถึงแม้จะเคยเห็นไปแล้วก็ตามแต่ก็ยังอึ้ง
ชึบ ชึบ ชึบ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 
อึ้งกับฟาร์ม อันเยอะแยะ ของบอสไก่
จะวาดไม่ค่อยสวย นี่มันลาบูบูหรือตัวอะไรทุกคนอยากดูไหม
ทำอะไรอ่ะบอส เขาจะขยันเกาะอะไรเยอะแยะเนี่ย
ว่าตัวอะไร
ทำไมหนูตั้งกล้องเอาไว้แบบ
ตัวอะไร
เปลี่ยนแล้วอะ
อืมบอสบอสใช้กับอันนี้
ตัวตัวอะไร
บอสใช้ตังกับอันนี้กี่ล้าน
ตัวอะไร ใช่ค่ะทุกคนมันคือลาบูบู
เท่าไหร่
มันแบบหน้ายิ้มหน้าบึ้งเลย
มันก็มาเป็นนะอย่างนี้มาไม่เห็นยังไง
เท่าไหร่ล่ะเอาจริงๆเท่าไหร่
ไม่ มันเหมือนหน้าเฉย
เจ็มมันแต่ไม่ต้องว่าเองเนี่ย
ไม่เยอะเลยใช่ไหมบอสไม่เยอะเลยใช่ไหม
ๆจะได้วาดไหมล่ะ
ก็ไม่ต้องว่าไง
เหมือนบอสมาแอคเขาอะ
แค่สี่เหลี่ยมให้
วันนี้ก็จะต้องทำได้แบบบอส
ใหญ่ๆ
อ้าวทำไมอ่ะ ลุกออก
เราเราเราบอสเอาพวกอันนั้นมาจากไหนอะบอสเราบอสเอา ingot iron ingot มาจากไหนอะ
มันจะลบยัง ไงอ่ะ อืม
บอสเอา iron ingot มาจากไหนอะทางนั้นอะ
วัดดู
ไม่เห็นดูดิ
อะไร
ไม่เห็น
ไม่ได้ยิน
ไม่เห็นในกล้องเลย
โอ้สามสิบโอ้โห
ไม่เห็นเลย
โอ้โห
ไม่เห็นแบบในกล้องอะไม่เห็นตอน
เหมือนบอสแบกเขาอ่ะ
ว่า
เออ
คิด คิดว่ายังไง ว่ายังไง
หินไม่พออีกงั้นเหรอ หินบอสเขาว่าเขามีเยอะนะเขามีหินอยู่ห้าพันกว่าอันนะบอส โอ้ยแอคมาบอส
ไม่อาจจะได้เห็น
เหมือนเขาตอนแรกเขาจะแอคนะ แต่เหมือนเขาโดนแอคแทน เอาบอสไปประหารกันที่ไหนอะ
ยังไงไปได้ไปจะได้
ที่วาร์ป บา บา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 
มิสเตอร์บี
บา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 
ชี ส
ตอนนี้เหมือนเขารู้สึกว่าบลูเบอร์รี่ไร้ประโยชน์เลยอะ เฮ้ยบูบูบลูบลู
ชีส ชีส
บลูเบอร์รี่โคตรไร้ประโยชน์เลยตอนเนี้ย
ติ๊ก
แต่ว่าเขายังไม่มา
ได้ไหม
บอสมีคนตั้งชื่อว่าว่าลอตเตอรี่วิน
ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอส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 
ไม่ได้
ว่าไปชีสแผ่นดีกว่า
The Wind in Another Island
เป็นผลไม้เลยได้ไหมล่ะ
อัลราสเพน
ชีสแผ่น แผ่นชีสแผ่น
เนี่ยสเพน
โอ้เต้
รอบนี้อ่ะแกจำข้าได้ไหมฉันมีอาวุธที่โหดกว่าเดิมแล้ว
แต่รู้แค่
แต่ทำไมมันถึงพิษแค่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง โหล โอแมคโดนัลด์แฮบาฟอร์มแต่ว่าคอม คอมเขาเขาต้องดูคอมแบทไกด์ละ
มันจะเห็นไหม
ไม่เห็น
ว่า
เยลโล่ที่ยเหลือง
weakness คือนอน
เหลืองของจริง
weakness Inferno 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 กับโวย เอ๊ะเว
อันนั้นไม่ต้องเอาละไอ้ลาบูอะไรปากกาลองอะไรนะ อยู่ไหนไหน
ลาบูบูก็วาดไม่เป็นนะคะ
ใช่ไหมคะลาบูบูวาดไม่เป็น วาดได้แค่ชีสค่ะเพราะชอบชีส
วาดเป็นแค่
เฮ้ยหรือว่าเขาต้องใช้ spell อันนี้วะ
เห็น เห็นไหม
เออว่ะตีแรงกว่าเดิมเยอะเลย
ใครไม่เห็นแสดงว่า
ไม่ว่ะไม่แรงกว่าเดิมเลยใช้อันเดิมนี่แหละ
มองแต่ลาบูบู
บอสอยู่ปะ
มีความพยายามมากเลย
ตอนนี้มันยังมีใคร
พยายามสามัคคี
spawn บาฮาปะวะอยากอยากตีบาฮามาก
แต่มันก็ต้องมีออกนอกเส้นแหละเป็นเรื่องปกติ
มันจะย่ำกระหม่อม
ไม่ออกหรอก
ยำกระหม่อม
ออกก็เป็นไม่เป็นไร
อย่างน้อยไอ้นี่ไม่ขี้ขลาดเหมือนโวย serpent
ไม่เลิกเชื่อ
ที่เออามุดเออามุด
มันไม่ออกนอกเส้นหรอก
ไม่อันนี้ก็เป็นหนอนอันนี้ก็ serpent เหมือนกันแต่ เออแต่ไอโวย serpent เนี่ยเออามุดเออามุด เนี่ย ลองย่ำกระหม่อมนะอ้าย
ไม่เป็นได้ เออไป
นะ เอา
ไม่ไป
ย่ำกระหม่อมมาแล้วเหรอ เฮ้ยลูบี้ ลูบี้ ลูบี้บอส ลูบี้อ่ะก็ลูบี้ธรรมดา
เพระบายเสร็จแล้ว
เขาใช้สปอนนะ
รอดมา
เอาตีบาฮากันทุกคนบาฮาทีโพส
ตลอดเวลา ตลอด
เขาเป็นคนตีของคนแรกเพราะฉะนั้นเขาจะต้องได้ของดีเป็นอย่างแน่นอน บาฮามันเป็นตัวอะไรวะ
จะหาที่ตั้งมาไว้ไหมอ่ะ
เขาบอกมันเป็นเหมือน
เอาอะไรมาตั้ง ตั้งมันไกลอย่าง
ก็จริงเนี่ยมันมีเขาอะ
เอาลาบูบูมาตั้งเลยไป ลาบูบู ก็ไว้ข้างหลัง
นั่นแหละ
โอ้ยลาบูบูนิ่งๆหน่อยสิ
แล้วมันวิวัฒนาการ
อ่ะ มันไม่ได้มันก็ตกอยู่ดีอ่ะ
โห ดาวเกตตัวเองเหรอ
หอม โอ๊ยเจ็บ ฉันไม่ชอบ iPad อย่างนี้นะใช่ไหม
เฮ้ยเพื่อนเขามาว่ะ
ไม่ชอบ
Black Black Chinese Tiny Balls เป็นคนจีนที่ผิวคล้ำแล้วก็มี balls อันเล็ก ไม่ได้บูลลี่ เขาตาย เขาโดนขวิด เนี่ยรู้ปะรู้ยัง รู้ยังบอสที่เขาบอกว่ามันเป็นควาย เพราะมันชอบขวิด ก็เปรียบเสมือนการขุดการทุยการขวิดของมัน อ๋อใช่จริงๆ โอ้แมคโดนัลด์ฮาร์ฟาร์มเฮียเฮียเยโว้ สวยสิบห้า ingot ให้เฟนฮัลโหล ก็คนก็ก็คนเดิมนั่นแหละที่เราที่เรา ทำไมอะบอสบอสอยากได้ Jolly Dagger เหรอ
เสร็จแล้ว
บอสถ้าเขาจะซื้ออาวุธเขาซื้ออาวุธอะไรดี
จากนั้นนะคะ เรา ก็จะ อะไรไม่รู้ ก็จะเอา เออยืนอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะเอาแล้วก็จะได้แล้ว ใช่ไหม
บอส
แล้วเราก็จะเอาสกอตเทป เอาอะไรกระเด็น จิ๊ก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 
บอส
วุ้น น้ำมัน น้ำไม่ต่อยเช็ดเช็ด แล้วเราก็จะใช้อันนี้ต่อเลยดีกว่า โอ เค
บอสไป spawn ต่อเลย
อ่าก็จะได้
บอสไม่ถูกใจสิ่งนี้
แล้วนะคะเป็นสกอตเทป
เออบอสผมเขามี
จากนั้น ค่ะ
iron ore ห้าหมื่นสอง ร้อยเจ็ดอัน
เห็นไหมคะอย่างนี้ใช่ไหมคะเราหาตั้ง ตั้ง ตั้งอย่างนี้จากนั้นนะคะ
โอ้เก่งมากเลยบอส
ก็จะเอาสกอตเทปติดแต่มันติดไม่ได้
เท
ไม่ได้เพราะคุณ คนมันไม่เห็น
to trade Late send request to trade with you.
แล้วก็ เอาสกอตเทปมาติด ไปติดไม่ได้
ตากระดาษ
มัน
แต่กล้องหนูว่าหนูต้องดันลงมานะลืมบอก
ดันลงมาคือยังไง
มันต้องหาตัวตั้ง
ก็มันหาไม่ได้ แต่แต่แต่ แต่แต่แต่
ลองดูสิ
ขาดอีกสิบสี่บอสเสกรอบหนึ่งดีเขาจะได้ละ
ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ ไม่เห็นอยู่ดีมันเห็นว่า
ได้ไหม
จะ
มันคืออะไรนะบอสมันอ่านว่า slime queen อะไรนะไอ้นะที่เขาจะ craft อะ Slime queen spell หรือว่า
ได้ ไหม
slime queen อะไรนะบอส มันอ่านว่าอะไรนะ slime queen spell หรือว่า
อย่างเงี้ย ได้
slime queen อะไร
ได้ไหม ได้ไหม
เออไม่แล้วมันอ่านว่าอะไร slime queen อะไร
ใส่คนนะคะเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เจ็บสกอตเทปเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ
ได้ละคาได้ละ
แล้วเราก็จะ
กลับมากลับบ้านตัวเองอะ
คัดอีก โอเค โอ้ยคัดคัดคัดต่อ
เฮ้ยเขาลืมไป เขาขาด spellbook บอสขอฟรีหน่อยได้ไหม
คัด
ก็ spellbook ธรรมดาเลยอะ
เออ โอเคนะคะเราจะตัด
เออ ขอหน่อยอันหนึ่ง อันนึงอะก็ spellbook spellbook เลยอะ
อ่า
ได้ไหม
ที่มันอ่านว่า spellbook อะ
ได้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 
spellbook กับ spellbook ธรรมดาที่มันอ่านว่า spellbook อะเขาต้องการแค่อันเดียวเท่านั้น
แทนนะคะแล้วก็จะตัดต่อนะคะ
บรอ บอสใช้ไหม บอสจะใช้ไหม บอสบอสค้าใหม่แล้วมาให้เขาอันนึงได้ไหมอ่ะ
คำ
พี่เกียจไปหาซื้อ
ทุกคนก็ได้เห็นจากด้านหน้าแต่น่าจะเห็นจาก
โอ้โหเป็นแล้วนี่เยอะเลย
ด้านหลัง
เล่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  เอาเร็วด่วน หนึ่งผมเผลอ แป๊บนึงผมเผลอไป rune onion ผมเผลอไป ขุด onion ทิ้ง
เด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 
ผมต้อง plant seed ใหม่เลย
มาได้ค่ะหมดให้เราแล้วเราธรรมดาไม่เลยเอ๊ะ
ต่อด้วย ไปไกลๆไปเขาไม่อยากขายมันเป็นบริการหน้าบ้านเขา
เอ๊ะไปนะ ไอ้สีดำเราได้ตัดมันออกไปหมดแล้ว
สี่ สี่ตัวนี้แลกกับ spellbook ไม่เป็นไรเราเกรงใจ
โอเค ต่อไป เราก็จะ ตัก ตักตัก ย่อเลย
ใช่เพราะมันเป็นบริการหน้าบ้านเขา
เสร็จแล้วเราก็จะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
มันเป็นบริการหน้าบ้านเขาเลยนะมันมันนำพาความโชคดีมาให้เขาเลยนะ
แล้วก็เอาอันนี้วางไว้ก่อนจ้ะ
ในการที่เขา
แล้วเราทำอีกอันนึงนะคะ
ในการที่เขาเข้าสวนมันแต่ละรอบสองรอบเนี่ยมันเป็นการอะไรวะ
แต่ใช่ไหมคะจะเอาที่ แปะลงไปค่ะ
นำโชคมาเลยนะ
แล้วเราก็แปะ
นำโชคแบบนำโชคแบบ
แล้วเรา นั่งเขียน
แบบบัฟโชคเขาแบบบัฟบัฟบัฟอะ
ลายของมันนะคะ
you know baby
เขียนลงไป
baby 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 baby
เรื่อยๆเลยก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
baby ไหน เจ็ดล้านห้าครับ
ตึงตึงตึง
ไก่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 
สองห้าห้า อ่าห้าห้าห้า
ไก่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 
ห้าห้าห้า โอ้ยมันหลุดอะไรนักกันหนาเนี่ยโอ้ย
หกจุดเจ็ดห้าล้าน
มันเป็นไร
เออมัน
มันเป็นอะไรมันเป็นอย่างเนี่ยฮะ
น่าสงสารบอสซัน
เป็นไร
ไม่ต้องขยับก็ได้
มันเป็นไรมันเป็นไรมันหลุดตลอดเวลาหลุดทำไมหลุดหลุดมีเรื่องเหรอฮะอยากมีเรื่องเหรอ ไอคนคนดูบอกว่าพี่คะจะหัวร้อนไปถึงไหน
เฮ้ยหายไปเจ็ดล้านห้าบอส
ไปแล้วนะคะแล้วก็ทำให้มัน
เออขอยืมคราฟหน่อย
เส้นแบบ เหมือนของไอ้เจ้าของนั้นนะคะ
เฮ้ยว่าเขาไปคราฟบ้านตัวเองปะอย่างน้อยมันเป็นอาวุธที่เขาได้ไปคราฟบ้านตัวเองเพราะฉะนั้นบ๊ายบายบอสเจอกันนะ
เราไม่ต้องทำลายต่อนั้นเราจะเอาสีขาว อย่างนี้ที่เราระบายเป็นสี
นี่จะเป็น
เป็นสีเทานะคะ ระบายลงไป
อยากคราฟที่บ้านตัวเอง
เออ
จบนะ
เออเดี๋ยว
โอ้โหบอสน่าจะให้เขาฟรีนะถ้าบอสจะค้ามา
ก็เสร็จต้องให้มันเห็นด้วยอ่ะ
สองพันอ่ะ เขาต้องลงมาด้วย
โอเค
เขาต้องเอาวาตาโค้ดโจมาด้วย
บ๊ายบายต่อนะคะ
หรือไม่เสร็จที่ต้องส่งมาฉัน
อมที่แสนแต่ในมาเดือนใจ อมที่แสนแต่ แคปเลยกดพีท ยิ้มตะกีบ ได้เวลาส่ง ลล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 ลบาบาบากากิกาลา
หนูว่าแบบกล้องหัวทิ่มดีกว่าจะได้เห็น
ไปบุย
มีกล้องหัวทิ่ม
เบสไปบุย
บายบาย
หาไปแล้ว
อะไรบักเนี่ย
กล้องหัวทิ่ม
น้องหัวเทพยังไงอะไรไม่รู้
บอส บอส บอสบอสบอส
เอาแบบทำข้างหน้าไงเดี๋ยวมาตั้งให้
ไอไก่บอสออกคอ
มันจะ
อุ้ย ไปยังไงอะเอาไป
บอสรับไม่ได้ บอสรับไม่ได้ที่เขารวยกว่าบอส บอสรับไม่ได้บอสรับไม่ได้
ไม่เห็นหน้าเซหรือเปล่านะคะ มันจะเห็นหน้าเซไหม
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวหายออก
เนี่ย ถ้าฝนตกเก็บผ้า
ได้แล้วไอ้ต้น มันจบแล้ว
นะ
มาม่า มาม่าไม่มีปากพายเขาหรอก โหแล้วดูเขาปาก เออต้น ต้น มันสำเร็จแล้วจบกันแล้วมันจบกันแล้ว เขาได้สิ่งของที่เขาอยากได้แล้ว พอใจแล้ว เออ เราใช้เวลาตั้งหลายวันในการคราฟนี้
มันหลุดอีกแล้วอ่ะ มันหลุดบ่อยวะ
แล้ววันนี้มันสิ้นสุดหมดแล้วตอน
ก็มันหลุดตลอดเวลา ฉันอยากจะถามมัน